ส่วนต้นนี้นะครับเป็นแชมป์ ของ วาสนาใบด่างครับ นะใบก็ มันๆยาวๆไปเลยนะครับ นะ วาสนาใบด่างนะครับ อันนี้ที่ได้ที่หนึ่งก็คือ วาสนาใบจุดนะครับของ วาสนาใบจุดนะครับ ก็ใบ จุดๆแทงขึ้นมาข้างบนนะครับ <coughs> สวยงามครับ ดูจุดๆนะครับอันนี้เรา คือ ถ้าต้นสูงๆเงี้ยนะครับเราแบบ อยากจะถ่ายบนยอดนะครับก็ต้องใช้เก้าอี้นะครับ เหมือนว่าคนจะเข้ามาตรงนี้หมดเลยครับเดี๋ยวไปถ่ายตรงโซนคนว่างๆก่อนแล้วกัน ประกวดพวกวาสนาไม่ปกตินะครับ ก็ อันนี้ครับ วาสนาน้อยครับ วาสนาด่างแคะนะครับ เอาพวกประกวดแปลกๆมานะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นโอ้โห เรียกว่า วาสนา หมุนวนใบด่างครับ นี่ครับโหหมุนวนเลยครับก็ จะแตกต่างจากวาสนาที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะครับ อันนี้อยู่ในโต๊ะของวาสนาไม่ปกตินะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ขึ้นป้ายได้สองนะครับว่า ตราเซียนาครับ เนี่ยครับ <coughs> นี่ตราเซียนานะครับ แคปชื่อชัดๆนะดราเซียนา นะ เป็น พันๆนะครับดราเซียนาครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นพร้อมๆกันนะครับ สองต้น อันนี้ก็เป็นดราเซียนาอีกอันหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่ง นะครับก็ ให้เห็นสามต้นเลยนะครับ นะครับ นี่ให้เห็นสามดราเซียนานะ พวก วาสนาใบด่างนะครับ นะครับอันนี้วาสนา ใบด่างครับ เห็นตรงนี้ก็เห็นอยู่สามต้นนะครับ นี้ต้นที่4นะครับวาสนาใบด่างนะ นะครับอันนี้มาดูนะครับ อันนี้วาสนาแคระนะครับ วาสนากำแพงแคระนะ อันนี้เป็นวาสนาใบจุดนะครับ อันนี้ออกขาวๆนะ อันนี้ก็เป็นใบจุดอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับวาสนาใบจุดนะครับ อันนี้วาสนานะครับใบจุด ก็เดี๋ยวเดินอ้อมไปด้านหลังนิดนึงครับ นี่ครับอันนี้เป็น ในโต๊ะ วาสนายาวๆไปนะครับ นี่ครับก็ใบจุดนะครับ แล้วก็ ใบด่าง <coughs> ใบด่างนะครับ อันนี้ที่พันๆกัน ดาเซียนานะอันนี้แปลกสุดเลยในความคิดผมนะครับ หมุนวนใบด่างนะวาสนา อันนี้แคระนะครับ โอเคครับก็ จบตรงในส่วนของวาสนานะครับ ส่วน ต้นนี้ก็คือ วาสนาครับ ที่ป้ายเนี่ยครับได้ รางวัลที่3นะครับก็คือ วาสนาใบจุดนะครับ แล้วก็เป็น2โต๊ะเนี่ยครับก็เป็นวาสนาครับ